สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ โอ้โห คิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ หายไปสองวันใช่ไหมคะ เนื่องจากอย่างที่ฟิล์มบอกไปในคลิปที่แล้วนั่นแหละนะคะ ว่าฟิล์มไปผ่าตัดตานะคะ เออ จริงๆไม่ได้อยากบอกว่าผ่าตัดตาแล้วกันนะคะ บอกว่าไปทำ ReLEx นะคะ คือมันเป็นการใช้เลเซอร์นะคะ เอ่อ เข้าไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับนะคะ ทำให้ปรับพวกค่าสายตาของเรานั่นเองนะคะ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เล เลสิก เออ คล้ายๆกับเลสิก แต่ว่าอันนี้เป็น ReLEx นะคะ ก็คือแผลที่ทำเนี่ยจะเล็กกว่านั่นเองนะคะ ก็ เออใช้สายตาเยอะนะคะ แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์มาเป็นสิบปีนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยตาแห้งมากแบบเริ่มไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็เออไปทำเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องใส่แว่นแล้วนะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์แล้วด้วยนะคะ ก็มองเห็น เป็นปกติแล้วนะคะ สายตาสั้นก็หายไปนะคะทุกคน โอ้ รู้สึกดีนะคะ กับชีวิตนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเพิ่งไปผ่ามาได้ประมาณสามวันเนาะ ก็ยังมีแบบมองเบลอๆบ้างนะคะ หรือบางวันที่แบบใช้สายตาเยอะๆ มองจอเยอะๆอะไรเงี้ย ก็ยังแบบมีแบบมัวๆฝ้าๆบ้างนะคะ แบบบางทีมองใกล้แบบหึต้องเพ่งนิดนึงว่าหึ <laughs> ตัวอะไรนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยมองใกล้ชัดใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้ก็หึ <laughs> มันยังไม่ชินด้วยแหละนะคะ ทุกคนก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะ ก็กลับมาทำคลิปให้กับทุกคนได้แล้วนะคะ เพราะว่าหมอบอกว่าพักแต่งหน้าสามวันนะ แล้วก็พักใช้สายตาก่อนอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเป็นวันแรกนะคะ อืม ก็คิดถึงทุกคนมากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ วันจันทร์อังคารที่ผ่านมานะคะ เทรดเป็นยังไงกันบ้าง อู้เดี๋ยวเล่าถึงเมื่อวานก่อน เมื่อวานเนี่ยแผนสวยมากนะคะ แผนสวยมากเลยนะคะ ที่วางแผนให้กับนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชมุกมิกหรือว่าอาจารย์เต้ยเองก็วางแผนในจุดนี้จุดเดียวกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ส่งสัญญาณเทรดให้กับทุกคนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอย่างที่แจ้งไปก็คือมีข่าวสำคัญนะคะ ที่แบบโอ้โหกระทบแน่ๆ กระทบรุนแรงแน่ๆนะคะ ก็คือข่าว ซี พี ไอ นั่นเองนะคะ ช่วงนี้ข่าว ซี พี ไอ มาแรงมากนะทุกคน หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยทำไมช่วงนี้แบบ ซี พี ไอ แรงจัง อย่างเมื่อก่อนเนี่ยข่าวที่แรงที่สุดเนี่ยคือ non farm ใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ย non farm ก็คือแผ่วๆลงไปนะคะ ซี พี ไอ เนี่ยแรงยิ่งกว่านะคะ เพราะประเด็นร้อนในตอนนี้ที่แบบทุกประเทศกำลังเจอก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองนะคะ ซึ่ง ซี พี ไอ เนี่ยมันก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจตัวหนึ่งนะคะ ที่สะท้อนถึงเงินเฟ้อได้นั่นเอง ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าอะไร ให้ความสำคัญกับวิตกกังวลกับเงินเฟ้ออยู่เนี่ยนะคะ ก็ทำให้มันส่งผลกับทองคำเยอะ ส่งผลกับโหไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะคะ ดัชนีโหทุบแบบ โหโหดมากนะคะ หลังจากที่ดัชนีเนี่ยไต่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 ขึ้นบันไดมาตั้งหลายวันนะคะ แต่ทอง แต่พอพอทุบเนี่ยคือแบบปืดรูดเดียวนะคะ คือโหเก็บเรียบมาเลยนะคะ แล้วก็รวมถึง บิตคอยน์ เองนะคะ ก็ทุบเช่นเดียวกันนะคะ ก็ส่งผลมาจากข่าวของอัตราเงินเฟ้อในเมื่อวานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยมองว่าเฮ้ยมีความเสี่ยงนะจุดเนี้ย โอเคมันมีเทคนิคให้เข้านะคะ แต่ว่ามันมีความเสี่ยง ก็เลยไม่อยากส่งสัญญาณเทรดให้กับทุกคนใน Telegram ยิ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เป็นนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเข้าเทรดตรงนี้ แล้วถ้าเกิดความเสียหายมาได้เนี่ย เออ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเฟลได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ส่งสัญญาณให้กับทุกคนนั่นเอง แต่ว่า จุดนี้ก็คือวางแผนเทรดให้กับนักเรียนนะคะ แล้วนักเรียนหลายๆคนเนี่ยก็สามารถที่จะเทรดแล้วก็ทำกำไรมาได้นะคะ ฟิล์มเองก็ได้ sell เข้ามาเหมือนกันนะคะ ที่ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ คือแบบโอ้โหเป๊ะมากนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ถ้าเกิดว่าไม่ได้เทรดนะคะ เมื่อวานไม่เป็นไรไม่ต้องเสียดายนะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าเทคนิคโคตรเป๊ะนะคะ เราได้มาเจอเทคนิคที่โคตรดีแล้วนะคะ ก็ถือว่าได้เรียนรู้แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกในครั้งหน้านะคะ ทุกคนก็จะได้เก่งขึ้นพัฒนาขึ้น แล้วก็สามารถตัดสินใจในการเข้าเทรดได้เอง โอเคนะคะอ่ะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคนน่าจะอยากรู้มุมมองทองในวันนี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูกราฟกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนมาเรามาดูกราฟกันนะคะ อันนี้ก็เป็นกราฟทองคำณปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็น time frame day เนาะ ก็ทบทวนให้ทุกคนรู้ก่อนละกันนะคะ ว่าตอนนี้อย่างที่บอกทุกคนเสมอในทุกคลิปเลยว่าหน้าเทรด sell เนี่ยยังคงเป็นหน้าเทรดที่ได้เปรียบอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็เทรนเนี่ยเป็นเทรนขาลงชัดเจนมาก ซึ่งโซนเนี่ยทุกคนลองดูโซนนี้นะโซน supply ตรงนี้นะคะ ที่ตีไว้ให้นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยเกือบจะมาแตะแล้วอีกนิดเดียวนะคะ <laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึงดีนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยยืนเหนือแนวต้านนี้ไม่ได้นะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านที่ตีไว้ให้กับทุกคนเนี่ยหลายวันแล้วเห็นไหมซึ่งเป็นแนวต้านที่แข็งแรงมากนะคะ ทุกคนลองดูแล้วกันว่ามันมาสัมผัสเนี่ยกี่รอบแล้วนะคะ แล้วทุกครั้งที่มาสัมผัสเนี่ยก็คือลูดลงทุกทีเลยเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าห้ารอบแล้วเหนียวมากนะคะ มีแรงขายตรงนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะวางเป็นราคานัยยะเอาไว้ด้วยก็ได้นะคะ แถวแถวหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นี่แหละนะคะ เป็นราคาตัวเลขกลมๆนะคะ ที่มองว่าจุดนี้แหละเป็นแนวต้านที่แข็งแรงนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยราคาก็มาทดสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้โหทุบเลยนะคะ มีข่าวด้วยแหละ แต่เทคนิคเนี่ยก็เข้าเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่เป๊ะมากเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวพิมขอพาทุกคนย้อนไปดูที่ผ่านมาก่อนละกันนะคะ มันมีความก้ำกึ่งอยู่ค่ะ ทุกคนทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเทรดลำบากนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ day เป็นขาลงใช่ป่ะ แต่เนี่ยมันยังไม่ถึง supply สักทีทุกคน มันเป็นจังหวะนรกนิดนึงนะช่วงนี้นะคะ คือราคาเนี่ยมันเป็นขาลงแน่นอนเรา bias หน้าเทรด sell ใช่ไหมคะ แต่ราคาเนี่ยยังไม่ถึง supply สักที ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันสร้าง supply อันใหม่ให้กับเราอย่างเช่น จุดนี้นะคะ จุดนี้นะ เห็นไหมทุกคนมันสร้างอะไรให้กับเราคะ มันสร้าง คิว เอ็ม ไว้ให้กับเรา ซึ่งแน่นอน อ่า โอเค ไม่ถึง supply ใช่ไหม สร้าง supply ใหม่ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันรอเทรด คิว เอ็ม นี่แหละ จุดเนี้ยถ้าเกิดว่าใครจำได้ แล้วก็ใครอยู่ในห้อง Telegram นะคะ จุดเนี้ยเราก็ส่งสัญญาณเทรดให้กับทุกคนเช่นเดียวกัน แล้วก็วาง เอส แอล ไว้เหนือ swing high ก่อนหน้า ใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่อยากจะพูดถึงมันเลยทุกคน แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ก็คือหลังจากที่เราเทรด sell เนี่ย จุดเนี้ยพิมพ์จำได้เลยว่าเราเทรด sell กันแถวๆหนึ่งเจ็ดสองสองไหม ประมาณเนี้ยนะคะ หนึ่งเจ็ดสองสอง แถวๆนี้เลยนะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ฟึบนะคะ ขึ้นมาชน เอส แอล วาง เอส แอล หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ไม่นี่นะ วาง เอส แอล หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ราคาขึ้นมา หนึ่งเจ็ดสองแปด ค่ะ มาชนะ swing high เดิมนะคะ แล้วไม่มีแรงขึ้นต่อ อ่ะ ลูดลงมา หมายความว่าชน เอส แอล ปุ๊บลงปั๊บเลยนะคะ และมีอีกค่ะ มันไม่ใช่จังหวะนรกแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวย่อยไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง มันมีอีกนะคะ อ่ะ เดี๋ยววาดรูปเลยละกันจะได้ง่าย เห็นชุดนี้ไหมคะ นี่ นี่ เห็นไหม เราก็ได้ คิว เอ็ม ถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ คิว เอ็ม sell อ่า แน่นอน เฮ้ย ราคาตรงนี้มีแรงขายว่ะ ตรงนี้เป็นแนวต้านที่แข็งแรงว่ะ ราคาขึ้นไปถึง supply ไม่เป็นไร นี่ ราคาสร้าง supply ใหม่แล้วนะคะ ขึ้นมาถึงตรงนี้ sell ตรงนี้ก็ส่งสัญญาณให้ทุกคนเทรด sell เช่นเดียวกัน แล้วก็วาง เอส แอล ไว้เหนือ swing high เดิม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มาชน เอส แอล อีกแล้วนี่ <laughs> มาชน เอส แอล อีกแล้วนี่ แล้วก็เทลงไปเหมือนเดิมเลยนี่นะคะ เอส แอล เป๊ะแบบ <sighs> แบบทำเงี้ย <laughs> ทำท่านี้เลยนะคะ ก็คือแบบเป๊ะเกินนะคะ แต่ก็ถือว่าเฮ้ยชนะตัวเองละกันว่าเราได้ทำตามแผนนะคะ ก็ได้เป็นประสบการณ์ให้เราเรียนรู้ว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยวางเหนือ high เดิมเนี่ย เป๊ะเกินนะคะ ก็อาจจะโดน เอส แอล แบบนี้ได้นะคะ อาจจะแบบโดนเจ้าลากไปตบนิดนึงนะคะ แล้วก็ลูดกลับลงมานะคะ เราอาจจะต้องวางเผื่อเหนือ swing high เดิมอีกสัก สองร้อยถึงสามร้อย จุดอะไรเงี้ย ก็จะรอดนะคะ อีกทีนึงค่ะทุกคน อีกทีนึง จุดนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นจุดที่เราเทรด sell นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะ เทรด sell อีกแล้วจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แม่ยังจะมาชน เอส แอล กูอีก <laughs> อุ้ยขออภัยนะคะ พูดไม่เพราะ นั่นแหละทุกคน ก็สามครั้งนะคะ จุดที่เรา sell เนี่ย ราคาขึ้นทำ new high หมดเลย ไปแตะ เอส แอล แล้วลง แตะ เอส แอล แล้วลง แตะ เอส แอล แล้วลงแบบเนี้ยตลอดเลยนะคะ ซึ่ง อืม อย่างที่พิมบอกว่ามันเป็นค่อนข้างเป็นจังหวะนรกนิดนึง คือ day เนี่ยก็ติดแนวต้านแต่ยังไม่ถึง supply นะคะ เราจะ sell ก็แบบ เฮ้ย sell ยังแบบไม่ได้เต็มที่ พอมี pattern คิว เอ็ม ให้เรา sell ได้เต็มที่ อ้าว ฉลับขึ้นไปนะคะ ทำ new high อีกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นจุดที่เฮ้ยได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยนะคะ ทีนี้เมื่อวานค่ะทุกคนราคาเนี่ยเดี๋ยวพาดูสี่ชั่วโมงก่อนนะคะ เห็นไหมว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยมันยก low ยก high ยก low ยก high มาเรื่อยๆเลย หลายๆครั้งที่เรามองว่าเฮ้ยมันควรจะลงได้แล้วอะแต่มันก็ทำ new high เรื่อยๆทำ new high เรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็เลยมองว่าเฮ้ย คิว เอ็ม sell ที่ที่เป็นแผนให้กับนักเรียนเมื่อวานเนี่ยนะคะ แถวๆเนี้ยอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ตี ให้ทุกคนไม่ใช่แถวนี้แหละ เดี๋ยวกลางก่อน ทุกคนเห็นชุดนี้เนาะ ชึบชึบชึบเห็นไหมคะ ราคาทำ low ต่ำลงเนี่ยเราได้ คิว เอ็ม เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กาง Fibo ฟืบ นี่จุดนี้เลยอ่ะขยายนิดนึงให้ทุกคนเห็นชัดๆนะคะ คิว เอ็ม เป๊ะโคตร เห็นไหม อันนี้เป็น คิว เอ็ม นะคะ ซึ่งมองว่าสามารถที่จะเทรด sell ได้ แต่อย่างที่พิมพ์บอกค่ะว่าราคาเนี่ยมันมาจุ่มอยู่ตรง คิว เอ็ม เนี่ยตอนที่ข่าวจะออกพอดีเลย ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาก่อนนะ เราจะน่าจะได้แบบเทรดก่อนข่าวออกอะแต่ว่าจังหวะอะไรมันจะเป๊ะปานนั้นนะคะ ข่าวเนี่ยมาพอดีประจวบกับช่วงเวลาที่ราคาเข้าโซนพอดีก็เลยไม่ได้ส่งสัญญาณเทรดให้กับทุกคนนะคะ แต่ทุกคนเห็นไหมว่าเทคนิคโคตรเป๊ะ แนวต้านนี้โคตรเป๊ะ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ นะคะ แล้วก็มี คิว เอ็ม ด้วยนะคะ ก็ส่งผลให้ราคาเนี่ยทุบลงไปนะคะ ตามเทคนิคแล้วก็มีข่าวเข้ามาสนับสนุนนะคะ แบบเป๊ะมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้เทรด sell ชุดนี้มานะคะ ก็โห บวกแบบจุกมากนะคะ บวกแบบ cover ไอ้ไม้ที่เราชน เอส แอล มาทั้งหมดเลยนะคะ ก็ใครได้เทรดมาก็ยินดีกับกำไรของทุกคนด้วยนะคะ ใครไม่ได้เทรดก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราได้เรียนรู้นะคะ รวมถึงสถานการณ์ที่เราเจอ เอส แอล หลายๆรอบเนี่ย ก็ทำให้เราได้เรียนรู้เช่นเดียวกันว่า เฮ้ย บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องวาง เอส แอล เผื่อนะคะ วาง เอส แอล เผื่อนิดนึงเนี่ย สามจุดเนี่ยที่เราเทรด sell เนี่ยนะคะ มาชน เอส แอล แล้วลงตลอดเลยนะคะ หรือโอเค ถ้าเกิดว่าชน เอส แอล ไปอ่ะ อาจจะต้องมีพฤติกรรมอะไรที่เราสามารถสังเกตได้ว่า เฮ้ย ชน เอส แอล ไปก็จริง แต่เรายังสามารถ follow sell ต่อได้ หรือสามารถที่จะเปิดไม้ใหม่ต่อได้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งหลายๆคน ฟิล์มเองก็เหมือนกันแบบชุดเนี้ยนะคะ ชน เอส แอล ปุ๊บ เห็นแล้ว อ่า ราคาไม่สามารถที่จะยืนเหนือแนวต้านได้ว่ะ กลับมาปิดต่ำกว่าแนวต้านเนี่ย กด sell ได้เลยนะคะ เอส แอล ไม่ไกล เอส แอล ไว้เหนือ high เดิม จุดนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะทุกคน เห็นไหม ราคาเนี่ยชน เอส แอล ไป แต่เมื่อมีแท่งที่ปิดต่ำกว่าแนวต้านลงมาได้เมื่อไหร่เนี่ย follow sell เลย โอเคไหมคะ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะ ทุกคนในการดูนะคะ แท่งนี้ก็เหมือนกันทุกคนลองดูนะ แท่งเนี้ย ชน เอส แอล ใช่ป่ะ ทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้านะคะ แต่ดูแท่งนี้นะคะ ปิดยืนไม่ได้ค่ะ ปิดลงมาปิดต่ำกว่าแนวต้านเดิมอย่างเงี้ย หมายความว่าเฮ้ย มันแทงขึ้นไปได้จริง แต่มันยังไม่มีแรงมากพอที่จะขึ้นไปยืนเหนือแล้วก็ไปต่อ มันยังมีโอกาสที่จะย่ออยู่ลักษณะแบบเนี้ย เราสามารถที่จะเข้าเทรด sell ได้ใหม่นะคะ แต่อย่างที่พิมพ์บอกว่าอาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง เพราะมันไม่ได้มีเทคนิคอย่างอื่นรองรับเลยนะคะ ว่าเฮ้ยเราสามารถ sell ตรงนี้ได้ไง supply ก็ไม่มีนะคะ มีแค่แนวต้านอย่างเดียวอะไรแบบนี้กับแท่งเทียนนะคะ ที่จะมาช่วย confirm นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกันละกันนะคะณจุดๆนี้ โอเคเนาะ ถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหน้านะคะ ไม่พลาดบอกเลยว่าไม่พลาดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครทำ backtest นะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเห็นเหตุการณ์แบบนี้ภาพแบบนี้เดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการเทรดมากยิ่งขึ้น ถ้าเจอภาพเดิมอีกเมื่อไหร่ เฮ้ย กูรู้แล้วมาแบบนี้นะคะ follow ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะคะอ่ะทีนี้นะคะ อย่างที่พาดูไปแล้วนะคะ เมื่อวานเนี่ยราคาลงมาตามเทรนด์นะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกทุกคนไปตั้งแต่หลายวันแล้วนะคะ ว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงทำ new low ต่อนะคะ นี่ ด้วยความที่เทรนด์เนี่ยยังคงเป็นเทรนด์ขาลงอยู่แล้วก็เป็น strong trend ด้วยนะคะ ก็คือแบบมาเนี่ยสัมผัสแค่แนวต้านแล้วก็ลงแหละนะคะ จุดเนี้ยถือว่าราคาทดสอบแนวต้านนี้และแนวต้านเนี้ยเหนียวจริงนะคะ มีโอกาสที่จะลงทำ new low แบบนี้ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ มุมมองวันนี้ยังไงก็ยังคงเป็นหน้าเทรด sell ได้เปรียบอยู่นะคะ เราก็ลองมาดูซิว่ามีจุดไหนบ้างที่น่าสนใจ โอ้โห พอเปิดมาก็เห็นเลยนะคะ อ่ะ ตรงนี้แหละชุดแรกนะคะ supply นี้แหละเป็นชุดแรก แต่ supply เนี้ย remark ไว้นิดนึงว่าเป็น supply ที่เกิดจากข่าวนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอให้ราคาขึ้นมาแล้วเช็คสัญญาณ confirm การกลับตัวก่อนนะคะ ถึงจะเทรด sell นอกจาก drop base drop ชุดนี้แล้วนะคะ แน่นอนค่ะ คิว เอ็ม ของเรามาอีกแล้ว คิว เอ็ม เนี่ยใช้บ่อยมากนะ แต่ คิว เอ็ม เนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ ต้องรอดูก่อนว่าราคาเนี่ยจะม้วนตัวตรงนี้เลยไหม หรือราคาเนี่ยจะ drop ตัวลงไปอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าราคา drop ตัวลงไปอีก ก็ต้องอัปเดตสวิงใหม่ แต่อันนี้ฟิล์มกางให้กับทุกคนในกรณีที่ราคาม้วนตัวขึ้นตรงนี้เลยนะเราก็จะได้โซน คิว เอ็ม เนี่ยอยู่ที่อ๋อ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะคะ ก็เป็นโซนเดียวกันเลยกับที่ทับซ้อนกับ drop base drop อันนี้นะคะ หมายความว่าเฮ้ยโซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจมากๆนะคะ รวมถึงมีราคาอยู่ที่ขอบโซนนะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง เนี่ยอะเป็นราคานัยยะด้วยนะคะ น่าสนใจมากนะคะ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองห้า หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ จุดเนี้ยทั้งหมดเลยนะคะ เป็นจุดที่น่าสนใจในการเทรด sell นั่นเองนะคะ ส่วน เอส แอล ที่มีเหตุผลต้องวางเหนือ swing high เดิมนั่นเองค่ะทุกคน อ่า แผน sell นะคะ ฟิล์มเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปมุมมองทองคำติดตามฟิล์มมาตลอดเนี่ย น่าจะได้จุดเทรดจุดเดียวกันนะคะ เพราะจุดนี้มันสวยจริงทุกคนนะคะ แต่ขอให้มันขึ้นมาเถอะ <laughs> ความกังวลเดียวคือตอนนี้กลัวมันจะไม่ขึ้นมา กลัวมันจะทิ้งตัวลงต่อเลยนะคะ แต่โอเคไม่เป็นไรนะคะ เราก็รอตามแผนนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาไม่ขึ้นมาที่โซนไม่ขึ้นมาในแผนเรานะคะ เราก็ไม่เทรดเนาะ โอเคนะ อันนี้เป็นจุดแรกนะคะ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นะคะ หนึ่งเจ็ดสองห้า ได้ถึง หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ อะ แนวต้านเดิมอะนะคะ เป็นจุดที่เรามอง sell นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาไม่ถึงอะ มีจุดไหนอีกบ้างนะคะ ที่น่าสนใจ ตอนถ้าเกิดว่าเป็นแนวต้านแรกเลยเนี่ย ฟิล์มมองไว้แถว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 เนี้ย นี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง แถวแถวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นแนวต้านที่ราคา เป็นแนวต้านล่าสุดอะที่ราคาเนี่ยทะลุลงมาได้นะคะ เป็นแนวต้าน เป็นแนวรับ เออ เป็นแนวรับล่าสุดที่ราคาสามารถทะลุลงมาได้นะคะ หมายความว่ามันเป็นแนวต้านแรกที่ราคาจะเจอนั่นเองนะคะ ก็แต่ว่าจุดเนี้ยบอกนิดนึงว่ามันไม่มีโซนนะคะ มันมีแค่แนวต้านแค่นั้นเอง เห็นปะ มันไม่มีโซนเลย มัน <laughs> เมื่อวานนี้แบบพรวดลงมานะคะ ราคาไม่เบสไม่พักตัวไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ drop ลงมาเลยนะคะ แต่ก็เอ่อมีแค่แนวต้านอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาเนี่ยแถวๆนี้อาจจะต้องเช็คสัญญาณกลับตัวก่อนนะคะ สัญญาณกลับตัวอาจจะดูเป็นพวก classic divergence นะคะ หรืออาจจะให้ราคาเนี่ยขึ้นมาแล้วก็อาจจะต้องมีแท่งเทียนกลับตัวสักแท่งหนึ่งใน time frame หนึ่งชั่วโมงมันอย่างน้อยอย่างเงี้ยอ่ะเฮ้ยพอเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมีแท่งเทียนกลับตัวว่ะนะคะ แล้วราคาเนี่ยไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านนี้ได้อะเราอาจจะ follow sell ต่อในแท่งถัดมาอะไรแบบนี้นะคะเออถ้าเกิดว่าใครอยู่ใน Telegram ก็รอ confirm แล้วกันนะคะ แต่จุดที่สวยจริงๆเนี่ยฟิล์มมองว่าเป็นจุดข้างบนนี้นะ ตรงนี้มีแนวต้านด้วยเห็นปะนะคะหนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองสอง แถวๆนั้นนะคะโอเคเนาะเราได้แผน buy แล้วนะคะ มีอยู่สองจุดด้วยกันส่วนแผน เอ้ยไม่ใช่แผนไม่ใช่แผน buy แผน sell เราได้แผน sell กันแล้วนะคะ ทีนี้แผน buy มีไหมคะโค้ชโอ้โห ถ้าเกิดว่าราคาจะม้วนตัวจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยก็ได้หลายพันจุดอยู่นะ เออน่า buy ไหมนะคะ ถ้าถามถึงความน่าเทรดเนี่ยน่าเทรด buy เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยน่าเทรดเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าเทรด buy เนี่ยต้องลดความเสี่ยง เดี๋ยวพิมพ์ขอดูนะ ว่าตอนนี้ราคามันติดอะไรอยู่นะคะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดดูนะคะ มันจะมี demand ตรงนี้ทุกคน ชุบ นี่ ตีแค่นี้พอ โอ้ยติดแม่เหล็ก อ่ะ ประมาณนี้นะคะ มี demand ตรงนี้นะคะที่รอราคาอยู่นะคะ ซึ่ง demand นี้ก็ อืม น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันสวนเทรนไง โอเคไหม การเทรด buy เนี่ยมันมันสวนเทรนไงทุกคน เดี๋ยวขอกาง Fibo ช่วยอีกทีนึงนะคะ ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าราคาลงทำ new low เนี่ยมีโอกาสนะคะ ที่จะลงถึงตรงไหนได้บ้างนะคะ จุดแรกเนี่ยมองไว้ที่แถวแถวหนึ่งหกเก้าสามอีกแล้วหุยหนึ่งหกเก้าสาม หนึ่งหกเก้าห้า ทุกคนจำได้ใช่ไหมว่ามันมีร้านลอดช่องอ่ะเริ่มเริ่มมีความน่าสนใจขึ้นมานิดนึงแหละอ่ะนะคะ แถวแถวนี้นะแถวแถวรับเดิมเนี่ยนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าราคาลงมาแล้วไม่มีแรงซื้อแล้ว หรือว่าไม่มีสัญญาณกลับตัวเนี่ย ก็อันตรายเช่นเดียวกัน เพราะอย่างที่บอกว่ามันสวนเทรนด์โอเคไหมคะ ถ้าจะ buy นะฟิล์มมองแถวๆนี้แหละหนึ่งหกเก้าสาม หนึ่งหกเก้าห้า อืม น่าสนใจแต่ต้องต้องต้องเช็คสัญญาณกลับตัวก่อน แล้วก็เช็คว่าเฮ้ยแรงซื้อยังอยู่ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าแรงซื้อไม่อยู่แล้วก็อาจจะไหลต่อลงไปเลยก็ได้นะคะ เพราะอย่าลืมนะว่ามันไปสัมผัสที่แนวต้านใน time frame day มาแล้ว และ day ยังเป็นขาลงอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนมีโอกาสที่ราคาจะลงทำ new low ได้นะคะ โอเคอ่ะอาจจะเป็นภาพนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นภาพนี้ก็ได้นะ ถ้าจุดนี้ยังมีแรงซื้ออยู่นะทุกคนอ่ะก็จะเป็นภาพนี้อ่ะแล้วลงต่อในกรณีที่เฮ้ยแรงขายเยอะมาก หรือถ้าแบบอ่ะราคาอาจจะย้อยกลับขึ้นมาตรงนี้อีกทีนึงแล้วค่อยลงอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ตามนะเทรด sell ยังคงได้เปรียบนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเอาชัวร์นะ รอเทรดหน้า sell อ่ะน่าจะ work กว่านะทุกคนน่าจะ work กว่าโอเคไหมคะอืมตอนนี้ราคาติดอะไรอยู่ รู้สึกว่าตอนนี้ราคาจะติดอยู่ที่แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ เห็นไหมพยายามยืนมากเลย พยายามยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย มากเลยนะคะ หลายๆแท่งที่ผ่านมานะคะ แต่จุดเนี้ยก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่บ่งบอกว่าสามารถที่จะ buy ได้อย่างปลอดภัยอะทุกคนมีแค่มันพยายามยืนเฉยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงไปอะเออมันก็จะไปหาแนวรับถัดไปข้างล่างนะคะ หนึ่งหกเก้าสาม นั่นแหละนะคะ มีโอกาสเหมือนกันเนาะที่จะลงถึง เพราะฉะนั้นถ้าใครจะ buy เนี่ยฟิล์มมองว่าค่อนข้างเสี่ยงนะคะ แล้วก็ต้องหาทางหนีทีไล่ดีๆนะ แล้วก็ลดความเสี่ยงกันด้วยนะคะทุกคน โอเค จบแล้วค่ะแผนเทรดวันนี้นะคะ อย่าลืมว่าหน้าเทรด sell เนี่ยยังคงได้เปรียบแล้วก็รอเทรด sell อยู่ เป็นอะไรที่น่าจะปลอดภัยกว่าหาจุด buy นะคะ แต่โอเคแหละถ้าเกิดว่าใครแบบเป็น big ass อะไรอย่างงี้ใช่ไหมรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละคนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเทคนิคของแต่ละคนเนี่ยเฮ้ยบ่งบอกว่าเฮ้ยจุดนี้สามารถ buy ได้นะอ่ะก็ buy ได้นะคะ แต่ก็ระมัดระวังเพิ่มความระมัดระวังเอาไว้ก็แล้วกันนะคะ จุด buy เนี่ยพิมพ์ให้ทุกคนไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ confirm นะคะ อาจจะต้องรอสัญญาณ confirm หรือว่าอาจจะต้องรอ pattern กลับตัวก่อนอะไรแบบนี้นะคะ หรือเราอาจจะรอ pattern คิว เอ็ม ใน time frame แบบ สิบห้า นาทีหรือ สามสิบ นาทีอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อจะ buy follow buy ขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ยังมองว่า ยังคงเสี่ยงอยู่นะคะในการ buy นั่นเองนะคะทุกคน โอเคนะคะ แผนวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะวันที่ ยี่สิบ นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ เราจะมาเจอกันนะคะที่งานเทรดสดนะคะ BUBI to change your life นะคะ ที่ Novotel รังสิตใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ใครยังไม่ได้ทำคุณสมบัตินะคะ มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ สามารถที่จะทักสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ งานนี้ทุกคนจะได้เข้าใจนะคะ กระบวนการตั้งแต่เริ่มวิเคราะห์นะคะ วางแผนนะคะ ใช้เทคนิคอะไรในการหาจุดเข้าเทรดนะคะ แล้วก็วิธีที่เราวิเคราะห์เนี่ย วิธีแบบ multi time frame เนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะ จนมาถึงจุดที่เราตัดสินใจที่จะเข้าเทรดนะคะ วางแผนยังไง ที พี เอส แอล ตรงไหนเป็นจุดที่มีนัยสำคัญที่สุดนะคะ กดหลอตเท่าไหร่เพื่อไม่เป็นการ over lot นะคะ การบริหารความเสี่ยงของพอร์ตนะคะทำยังไงนะคะ รวมถึงกดเทรดไปแล้ว เฮ้ย จุดนี้มันมีโอกาสที่จะไปต่อไหม หรือจุดนี้เราควรที่จะพอแค่นี้นะคะ ในวันนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะป้อนให้กับทุกคนนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเรียนรู้จุดนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทักสอบถามแอดมินเพื่อมาร่วมกิจกรรมกับเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟิล์มก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย